สวัสดีครับ วันนี้อานนท์มาทำอะไร
มาทำนา
<laughs> วันนี้ครับ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวช่องยูทูบนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ได้มาเบิ่งสวนมะม่วงนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ประมาณ 4-5 ปีแล้ว เข้า 5 ปีปีนี้นะครับเนาะ ใช่ไหมอานนท์
ใช่
เออ อ่ะ เดี๋ยวอานนท์พาเดินชมนะครับ นี่ ไปเลย นี่นะครับ ประมาณ 2 4 6 นะครับ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ประมาณอานนท์โตพอดี 5 ขวบตอนนี้นะครับ
ขวบ
อันนี้ก็คือเป็นต้นมะม่วงที่บ่าวสายดงปลูกไว้นะครับ ประมาณ 50 ต้นครับพี่น้องนะครับ ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่นะครับ ศัตรูพืชก็คือนะครับ เห็นบ่ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้เลย บ่ได้ฆ่าครับพี่น้องครับ บ่ฆ่านะครับ นี่ครับ โอ้โห แบบว่าบ่ได้บำรุง บ่ได้เลยครับ บ่าวสายดงเองก็แบบว่าบ่ค่อยมีเวลามาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่แมงวันทองบอกเขาว่านะครับ ปล่อยเขากินตามธรรมชาติซะนะครับ ปล่อยเขากินนะครับ ปีนี้นะครับ ดอกก็บ่ค่อยติดเท่าไหร่ เพราะว่าฝนบ่ค่อยตกนะครับเนาะ ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่สำหรับปีนี้นะครับ ตกรอบเดียวตั้งแต่เดือนตุลามาก็เงียบเลย ไม่มีฝนเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นต้นเล็ก ปีนี้สิใส่ปุ๋ยเพิ่นอยู่ ใส่ปุ๋ยเมื่อวานใส่อยู่นะครับ นี่สั่ง นี่คือต้นใหญ่แล้วนะครับ โครงการของบ่าวสายดงก็คือจะทำนะครับ จะปลูกในส่วนของเลี้ยง ไม่เป็นปลูก เลี้ยงไข่มดแดงครับพี่น้องนะครับ อีกสัก 2 ปีให้ต้นมันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ หรือว่าสายดงก็สิเอามดแดงมาปล่อยนะครับ โครงการของเราสายดงปลูกไว้ก็เพื่อว่าจะเลี้ยงไข่มดแดงนะครับ อันนี้คือต้นใหญ่แล้วนะครับ สูงท่วม ก็สูงประมาณเกือบ 2 เมตรกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เดินดูรอบๆ ครับ นี่ต้นก็เริ่มใหญ่แล้ว เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงสามฤดู หรือว่ามะม่วงโชคอนันต์เอง อันนี้คือต้นมะม่วงโชคอนันต์นะครับ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ บ่มีน้ำหยอกน้ำหยด บ่ได้เฮ็ดอิหยังครับ ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ พี่น้องนะครับ นี่คือบ่าวสายดงเขาปลูกไว้นะครับ เขาปลูกไว้นะครับ ดูสวนโดยรอบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวฝนมาปีนี้กะสิเอาปุ๋ยมาใส่นะครับพี่น้องนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแบบโดยรอบนะครับ เป็นที่ดิน แต่ก่อนก็จะเป็นพื้นที่ดินว่างเปล่านะครับหม่องนี้เนาะ เอาไว้เลี้ยงงัว งัวขายออกไปแล้วนะครับ ก็เลยเสียดายพื้นที่นะครับ ก็เลยเอาต้นมะม่วงมาปลูกนะครับ ปลูกไว้นะครับ มีเขียวเสวยพันธุ์ยักษ์นะครับ เขียวเสวย เขาเอิ้นว่าจั่งใด หำช้างบ่ครับ แล้วก็โชคอนันต์สามฤดูนะครับ มาปลูกไว้ พอได้กินครับพี่น้อง ที่แรกเป็น
พ่อการ
ครับ
มีหมาป่าด้วย
หมาป่าเลยลูก ไหน หมาป่า หมาป่า
เฮ้ย
นะครับ บ่าวสายดงเนี่ยเป็นคนชอบกินอะไรก็จะปลูกอันนั้นนะครับ เป็นคนที่มักมะม่วงนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วง ปีนี้เพิ่นออกหลายครับปีนี้ นี่นะ ต้นเล็กๆ ที่แรกว่าสิบ่ยื่นแล้วตัวนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นยื่นนะครับ นะ อันนี้คือผลผลิตที่บ่าวสายดงไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเพิ่นนะครับ ลูกก็กำลังโตขึ้นมานะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยนิดหน่อยก็คือสิงามอยู่ดอกนะครับ บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใดนะครับ แต่เพิ่นก็เก่งอยู่นะครับ เพิ่นสามารถที่จะดูแลแล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับ เติบโตนะครับ ผลผลิตออกดอกออกผลได้ดีนะครับ อันนี้คือต้นมะขามหวานนะครับ โอ้ย หวานพี่น้องเอ้ยนะครับ ต้นมะขามหวานตัวนี้ก็ อู้ อายุนานแล้วนะครับ เกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ได้กินนำเพิ่นอยู่ พอได้หม่องมะขามอยู่ครับ พอได้หม่องอยู่เลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ
พ่อการ
ฮะ
มาแกะหน่อย
นะครับ เดี๋ยว
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ไปที่น้อง อันนี้ก็สูงอยู่นะครับพี่น้องเนี่ย ศัตรูตัวกาจก็คือนะครับ ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะครับ นี่แหละฮะ ฆ่าจังได๋ ฆ่าจังได๋ก็ตาย บ่ตายนะครับ มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยปล่อยให้เพิ่นซะนะครับ ปล่อยให้เพิ่นได้กินซะนะครับ นะครับ ฆ่าบ่ตายนะครับ ฆ่าบ่ตายก็จักสิฆ่า ก็เลยบ่ฆ่าเลยนะครับ ปล่อยให้เพิ่นซะ ให้เพิ่นได้อยู่กับธรรมชาติซะนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้น อันนี้คือโชคอนันต์นะครับ หรือว่าสามฤดูนั่นเองนะครับ โอ้ ต้นก็บ่ค่อยสวยปานใดครับ นี่นะครับ ใหญ่ละ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับสวนมะม่วงของบ่าวสายดงนะครับ ผ่านมา 5 ปีนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ต้นเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ ก็นะครับ ว่างๆนะครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสร็จนะครับ บ่าวสายดงก็สิเข้ามาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้คือสวนมะม่วงนะครับ ประมาณ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 ประมาณ 30 ต้นนะครับ บ่าวสายดงปลูกไว้ประมาณ 30 40 ต้นนะครับ กับรอดกะตายอยู่ประมาณสามต้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือโดยรอบ อันนี้คือเถียงนาน้อย เถียงนาที่บ่าวสายดงมานะครับ ตอนที่มาอยู่นานะครับ ทำไร่ทำนาก็นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นพื้นที่ที่โล่งนะครับ บ่าวสายดงก็วาดโครงการใหม่ว่าสินะครับ ปลูกนะครับ พุทราสามรสไว้ตรงนี้นะครับ พุทราสามรสนะพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่านะครับ จะลองปลูกสัก 50 ต้นก่อนนะครับ จะลองปลูกสัก 50 ต้นว่าจะได้ผลผลิตไหมนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนี่ผลไม้ที่บ่าวสายดงเอามาปลูกนี่ก็คือว่านะครับ เป็นผลไม้ที่ทนแล้งนะครับ ทนแล้งนะครับ ทนแล้งทนฝนนะครับ ดูแลบ่ยากนะครับ อย่างเช่นต้นมะม่วงนี่ก็คือปล่อยให้เขาดูแลด้วยของเขาเอง เราก็ดูแลนานๆดูแลที เราก็ดูแลเฉพาะตอนที่แรกๆนะครับ ที่แรกบ่าวสายดงก็มาหดน้ำนะครับ ทุกๆ 2-3 วัน 2-3 วันหดคู่มื้อนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ปล่อยให้เขายืนต้นได้ก็ประมาณปีหนึ่งก็ปล่อยให้เขาดูแลตัวเองนะครับ เขาก็จะขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะครับสำหรับต้นมะม่วงนะครับ ก็จะลอง ปีนี้ก็ว่าจะลองพุทราสามรสลองดูว่านะครับ มันจะได้ผลผลิตที่นะครับ โอเคบ่นะครับ อันนี้เนาะนะครับ ก็อยากจะลองดูนะครับสำหรับพุทราสามรสนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่โล่ง พื้นที่มันกว้างนะครับ พี่น้อง แล้วที่นี่มันบ่อยากให้มันเสียเปล่า เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะใช้สำหรับเลี้ยงงัวเนาะนะครับ สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ก่อนนะครับ อีพ่ออีแม่แต่กี้แต่ก่อนเนาะ เพิ่นก็ใช้พื้นที่ว่างหลายนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ บ่าวสายดงกะสิ หลังจากที่ปลูกต้น นะครับ มะม่วงแล้วก็สิลองนะครับ เอาพุทราสามรสแล้วก็ฝรั่งกิมจูนะครับ มาลงพื้นที่หม่องนี้เป็นดินแล้งนะครับ เป็นพื้นที่ดิน เขาเรียกว่าอะไร ดินแดงนะครับ ดินเหนียวนะครับ มันเลยทำให้น้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ โครงการของบ่าวสายดงก็คืออยากจะขุดสระ แต่ก็ขาดอยู่ที่งบประมาณและก็ปัจจัยที่จะขึ้นนะครับ มันไม่มีนะครับ อยากจะเจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่มีนะครับ งบประมาณและก็ปัจจัยในการลงทุนในส่วนนี้นะครับ ก็ขอดูแลในส่วนของต้นไม้ที่มันนะครับ อยากอยู่กับเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ ในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับ จุดนี้ก็คือกันนะครับ เป็นพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่นะครับ ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพิ่นเอาไว้เลี้ยงงัวเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นท้องไร่ท้องนาที่ทำนานะครับ ประมาณ 60 ไร่ครับ ที่เฮ็ดข้าวนะครับ ข้าวก็ราคาถูกเนาะนะครับ ข้าวราคาถูกครับพี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้อันนี้ได้เฮ็ดแต่พอได้กินแต่พอนะครับ ลำพังนะครับ 40-50 ไร่นี่ก็ถือว่าปีหนึ่งก็เพียงพอในการกินนะครับ อยากจะทำอย่างอื่นซะมากกว่านะครับ พื้นที่จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ว่าจะปลูกอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่า พื้นที่จุดนี้เป็นไงบ้าง อันนี้คือสระที่ขุดไว้แต่โดนแล้วนะครับ แต่ก็ลองปลูกแล้วแต่ก่อนนะครับ เพิ่นเฒ่าพ่อเพิ่นขุดไว้นะครับ บ่าวสายดงเองก็หากกใหม่มาปลูกบ่ทันแล้วนะครับ มีกกม่วงอยู่สองสามต้นนะครับ ที่มาปลูกแล้วมันฟื้นคืนเนาะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้เอาต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงป่ามาปลูกนะครับ ขึ้นแล้วสามสี่ต้นนะครับ ว่าจะทำกิ่งตอนนะครับ ก็จะทำเสียบยอดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับ น้ำ
ได้ พ่อการ พ่อการ ทำไมไม่ช่วยพี่อะ
นะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นฝรั่งอะไรเนาะ ทำไมเป็นสี น่าจะเป็นต้นฝรั่งบ้านเราหรือเปล่านะครับ เป็นสีอันนี้นะ นะครับ เดินดูนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือต้น อันนี้คือต้นสะเดานะครับ ที่มาปลูกไว้นะครับ ต้นสะเดาพี่น้อง นะครับ ต้นสะเดาปลูกไว้ นะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใช้ครับพี่น้อง ครับปล่อยให้เขาเติบโตอย่างธรรมชาตินะครับ อันนี้คือต้นสะเดา3ต้นหนึ่ง รอดอยู่3ต้นนะครับ มาปลูกประมาณ10กว่าต้นรอบสระนะครับ ก็คือเขา3ต้นนี้ขึ้นได้นะครับ อันนี้ต้นมะม่วงเนาะ นี่ต้นมะม่วงครับ ก็กำลังพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาต้น มาเสียบยอดนะครับ เอาไอ้ตอของ ต้นมะม่วงเขียวเสวยแล้วก็ต้นมะม่วง ที่อยู่บ้านนะครับ เอามาเสียบยอด เดี๋ยวฝนตกก่อนพี่น้องนะครับ จะเสียเอามาเสียบยอดนะครับ ก็จะมาเสียบยอดทั้งรอบสระเลยนะครับ มี1 2 3ต้นนะครับ เพราะว่า ต้นมะม่วงป่าเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือนะครับ มันจะทนแล้วก็หากินเองง่าย นะครับอันนี้คือนะครับบ่าวสะดงปลูกไว้นะครับ รอบสระเลยนะครับเห็นไหม1 2 3ปลูกไว้รอบสระเลย คือต้นมะม่วงป่านะครับ ถือว่าเขาดูแลตัวเองนะครับ ก็คือเอามาปลูกไว้แล้วนะครับ เอามาปลูกไว้เพื่อที่จะเอาต้นมะม่วงมาปลูกนะครับ เพราะว่าบ่าวสะดงเคย เอาต้น มะม่วงเขียวเสวยมะม่วง โชคอนันต์นะครับ มาปลูกแล้วเบิ่งแล้วนะครับ เขา ไม่โตแล้วก็ตายเลยนะครับ เขาไม่โตนะครับ เพราะว่าเขาหากิน ด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ถ้าอยู่ตาม คูสระน้ำหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นมะม่วงป่าก็คือข้อดีของเขาคือเขาหากินเองแล้วก็แข็งแรง นะครับ นี่คือปลูกรอบๆสระไว้เพื่อจะเสียบยอด นะเพื่อจะเสียบยอดนะครับสำหรับต้นมะม่วง นะครับนี่ ครับ อันนี้คือเพิ่นไถไว้นะครับเพิ่นเกตป่าไว้นะครับยันไฟไหม้
พ่อการ เจอไข่ ไข่
ไข่นกหมด นี่ นะครับอันนี้คือเป็นพื้นที่โดยรอบบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับรอบๆสระนะครับตะเวนใกล้จะตกแล้วอากาศดีครับพี่น้องอยู่เนี่ยอยู่ไห่อยู่หน้าอยู่สวนเฮานะครับ มันก็จะ มีความสุขเนาะนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงเขียวเสวยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ อยู่นานแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือสระบ้านเฮาเนาะนะครับ บรรยากาศช่วงประมาณ 4 โมงเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นนะครับ เย็นสบายๆนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ มีโอกาสนะครับ ก็อยากให้เชิญชวนนะครับ คนที่อยู่บ้านนะครับ กลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินบ้านเกิดเราดีกว่านะครับ พื้นที่ว่างเปล่าเฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นา ก็บ่พอสิได้สิร่ำสิรวยดอกครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละนะครับ แต่เฮาก็อยากกินหยังเฮาก็มาปลูกมาเฮ็ดเอานะครับ อย่ารอให้ตัวเองทำไม่ได้แล้วถึงกลับมาอยู่บ้านนะครับ เฮาต้องมาเฮ็ด พาลูกพาหลานนะครับ อย่าสู่พาลูกพาหลานไปเป็นลูกน้องเขาหลายนะครับ กลับมาอยู่บ้านเฮา มากินอะไรที่เป็นของบ้านเฮาดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักฝนตกประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับ บ่าวสดงจะเอาต้นตอนะครับ ยอดมะม่วงนะครับ มาเสียบ แล้วก็มาปลูกนะครับ เพื่อที่จะได้ผลผลิตกินเนาะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ก็คือสระน้ำ น้ำก็แห้งนะครับ บ่อยากอยู่น้ำก็ได้ สระตัวนี้สระลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ
6 เมตร
6 เมตรถึงไหมลูก นะครับ ก็เดี๋ยวจะนะครับ เอามาปลูกเนาะ นี่คือต้นมะม่วงป่านะครับ อันนี้คือต้นมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมพันธุ์ยักษ์นะครับ ที่บ่าวสายดงปลูกไว้นะครับ ยังไม่เป็นหมากนะครับ รู้สึกว่าน่าจะยังไม่เป็นหมากนะครับ ปีนี้ว่าจะทดลองดูในส่วนของการปลูกนาหยอดนะครับ จุดนี้นะครับ หลายพื้นที่ ว่าจะทำนาหยอดลองดูว่าจะได้ผลผลิตไหมนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวนะครับ ลานะครับ แฟนๆ พี่ป้าน้าอานะครับ สู่ผู้สู่คนกันก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวบ่าวสายดงจะพาไปชมนะครับ ผลผลิต แล้วก็ต้นไม้ที่บ่าวสายดงมาปลูกนะครับ บ่ว่าจะเป็นพุทรา ต้นมะม่วง ไผ่กิมจู แล้วก็พุทราสามรสนะครับ แล้วก็ไผ่ตงลืมแล้งนะครับ แล้วก็ไผ่เลี้ยงนะครับ วันนี้เดี๋ยว EP หน้าเจอกันนะครับเนาะ สวัสดีครับ
โอเค